จดทะเบียนสมรสสามีเป็นคนทำงานฝ่ายเดียวแต่ภรรยานะครับเป็นแม่บ้านนะ เงินที่ได้มาทรัพย์สินที่ได้มาก็ถือว่าเป็นสินสมรสนะจ๊ะนะ อันนี้เนี่ยนะครับเทียบกับกรณีข่าวดังนะเร็วๆนี้นะครับก็คือ ทางคุณหนุ่มกะลานะตอนนี้เนี่ยนะครับก็บวชเป็นพระหนุ่มแล้วนะฮะเป็นหลวงพี่หนุ่มนะ กับคุณจูนนะ จะเห็นได้ว่านะครับ สามีแม้ทำงานแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักนะครับแล้วภรรยาเนี่ยอยู่แต่บ้านนะ เลี้ยงลูกทำหน้าที่ backup ทำหน้าที่ support ข้างหลังนะฮะ แต่ถามว่านะครับทรัพย์สินนะที่ได้มาเนี่ยนะครับในระหว่างที่จดทะเบียนสมรสและอยู่กินด้วยกันเนี่ยในทางกฎหมายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ ไม่ว่าจะใครทำมาหาได้อะไรเท่าไหร่เนี่ยนะครับในทางกฎหมายและในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยถือว่าเป็นคู่ชีวิตเมื่อเป็นคู่ชีวิตก็คือ2ไม่มี1นะฮะก็คือ2รวมเป็น1นั่นแหละนะฮะ ต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ จะมาบอกว่าเป็นทรัพย์สินของฉันฉันหามาได้คนเดียวเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนักนะเพราะว่าตอนที่เราไปรับเขามาอยู่นะมา แต่งงานด้วยนะครับมาจดทะเบียนสมรสเป็นภรรยาเนี่ยเราก็รับปากกับทางพ่อแม่ของทางฝ่ายหญิงใช่ไหมครับว่าดูแลเลี้ยงดูอย่างดีนะเห็นไหมแล้วถ้าหากว่าในส่วนของการอยู่กินด้วยกันถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรเนี่ยทรัพย์สินที่ได้มาก็แค่แบ่งกันคนละครึ่งอะครับ หารกันคนละครึ่งรวมถึงตัวของหนี้สินด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วนะฮะคำว่าคู่ชีวิตเนี่ยนะครับก็คือการแบ่งกันทุกอย่างนะแบ่งจัดสรรปันส่วนไม่ว่าจะใครหามาได้นะถือว่าเป็นสินสมรสนะจ๊ะนะฮะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ